เอา
ขอขอบพระคุณค่ะ คุณพี่อรนุชนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะที่แวะมาเติมคะแนนให้กับคุณยายดอกแก้วแล้วก็พี่พายแดนสยามนะคะ เราก็เลยขอจัดเป็นโต๊ะจีนให้กับคุณยายดอกแก้วแล้วก็พี่พายแดนสยามนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตให้น้องๆแล้วก็คุณยายทานอาหารนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงก็ขอให้คุณพี่นะคะค่ะ
พี่แดงสวัสดีครับ ดี
ครับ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 คุณยายเสียงหน่อยลูก
ครับ
คุณยายเสียงหน่อยค่ะ คุณยายตอนนี้ก็ร่างกายก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
แล้ว
เดี๋ยวพ่อควานจะทำการอ้าปากให้ดูนะคะ คุณยายเริ่มทานอ้อย
บน
อาหารบางๆได้แล้วนะคะ ตอนแรกปากคุณยายจะซีดตอนนี้ปากคุณยายเป็นสีชมพูแล้วนะคะ
บน บน
ค่ะทุกคนจะเห็นนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็ทำให้พื้นที่เละ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ติดตามคุณยายดอกแก้วแล้วก็พี่พายแดนสยามนะคะ ที่มีความเมตตาก็ขอให้คุณพี่อรวรรณนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง มีเงินทองไม่ขาด มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานและการเงินนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ